เหล้าทำให้ทุกข์ของฉันหายไป เหล้าทำให้ฉันสุขสันต์ชื่นใจ ฉันจึงดื่มไป เพื่อให้มันเมา เมาแล้วลืมได้ สบายทุกอย่าง เจ็บปวดอ้างว้างทุกอย่างบรรเทา เมาแล้วก็คลายหายความทุกข์เศร้า ฉันจึงดื่มเมา เพื่อเจ้าสุรา ดื่มให้เขาในวันสุขสันต์ ดื่มให้ฉันในวันโศกา ฉลองวันเศร้า วันเจ้าวิวาห์ ฉลองให้ข้า วันที่ปราชัย ฉลองความเศร้า ด้วยเหล้าผ้าบี แก้วหนึ่งเพื่อสี่ คนที่มี ชัย แก้วสองเพื่อน้อง คนที่หลายใจ แก้วสามปลาชัย ของตัวฉันเอง
ดื่มเพื่อลืมความรักที่คืนคมครับ
ไม่น่าเลย ชนทิชา ทำไมไม่รักพี่
มาดูพี่ราชันหน่อยดีกว่า
พี่สารเธอ
เห็นว่ากินเหล้าเมาหนักไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ชนทิชา
เออ ถวายบังคมเพคะ
ฮะ ชนทิชา
พระองค์เพคะ ของฉันไม่ใช่นะเพคะ
สายตาฟ้าฟางครับด้วยฤทธิ์สุรา
ชามาหาพี่เหรอจ๊ะ
เห็นสุริชันเป็นชนทิชาเขาแล้ว
แม่ชนเอ๋ย ชนที่ช้าง
ไม่ใช่นะเพคะ
พี่ปรารถนา หนวลน้อง อยากเป็นคู่
พระองค์เพคะ
อยู่ประคอง รักนะ
หม่อมฉันไม่ใช่เพคะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ชนทิชาเพคะ
จริงอะ เธอชนทิชาแน่ๆ
หม่อมฉันสุริฉันเพคะ
กับนวลน้องเออ นางนั้น ชนทิชา
เสด็จพี่เพคะ
ชนทิชามาหาพี่เหรอ
เมื่อพี่ ราชันมองสุริฉันเปลี่ยนไป ภายในหัวใจ ภาวะ กลัวรักไม่สุข ต้องทุกข์ทรมานกลัวบาดน้ำตา ไว้วัน
ถ้าเผลอไปทำ พลังเธอ นึกว่า ละเมอ ปล่อยมัน
นราตรีนั้นครับ ด้วยฤทธิสุรา ด้วยความรักที่มีต่อชนทิชาองค์ราชบุตรราชัน พลาดเสียแล้ว พรหมลิขิตทำการแสดงต่อไปครับเกิดสิ่งใดขึ้นในท้องเรื่อง
เป็นห่วงนะ องค์ราชบุตรราชัน ช่วงนี้ดื่มแต่สุรา ไม่ออกว่าขานการนครเลย จำเป็น ที่จะต้องมาคุยกับพระองค์ท่าน ไม่รู้ว่าป่านนี้พระองค์ท่าน จะทรงพระบรรทมหรือยัง ฮะ
สายตาผู้เป็นพ่อ
สุริชัน สุริชันตื่น ลงมาได้เดี๋ยวนี้เลย เจ้าทำอะไร
ชิ
องค์ราชบุตร ตื่นเถอะพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ชนทิชาไปไหนเนี่ยชนทิชา กลับตำหนักไปแล้วเหรอ ชนทิชา
ชนทิชาไหนพระเจ้าค่ะ
เอ้า มาที่ตำหนักเราทำไมเนี่ยฮะ เรากำลังอารมณ์ดีเลย
อารมณ์ดี น้อยอารมณ์ดี ยังจะกล้าพูดว่าอารมณ์ดี พระองค์ท่านตามหาใครอยู่พระเจ้าค่ะ
เอ้าก็ตามหาคนรักของเราไงเล่า คนคนนั้นก็คือชนทิชา เมื่อคืนในชนทิชามานอนกับฉันที่ตำหนัก
อ๋อคนรักของฝ่าพระบาท ก็คือพระหลานหลวงชนทิชา
ใช่
แต่คนที่นอนข้างกายของพระองค์ท่าน ไม่ใช่ชนทิชา แต่เป็นสุริชันลูกสาวของพระองค์พระเจ้าค่ะ
พ่อจ๋า
อย่าคิดนะว่าเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ จะพูดอะไรลอยๆก็ได้ ฮะ จะยัดเยียดลูกสาวตัวเองได้อย่างไร เพราะเมื่อคืนนี้ฉันที่นอน ฉันนอนกับชนทิชาจริงๆฉันไม่ได้ฝันไปฉันไม่ได้ตาฝาดฉันเนี่ยขยี้ขยำเนื้อฉันเนี่ยจับมือฉันเลยฉันบอกให้
ตายแล้ว
พระองค์เพคะ เมื่อคืนนี้คนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นของฉันเองเพคะไม่ใช่ชนทิชาเพคะ
ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อ
ฉันเรียกพระองค์ท่าน นี่พระองค์ท่านจะคิดว่าตัวเอง เป็นองค์ราชบุตร จะทำยังไงกับคนไหนก็ได้ จะนอนด้วยแล้วก็ทิ้งก็ได้ อย่างนั้นเหรอพระเจ้าค่ะ สุริชัน
จ้าพ่อ
ลูกเองก็เหมือนกัน ทำไมล่ะ พ่ออุตส่าห์ชุบเลี้ยงเจ้ามา เลี้ยงให้เจ้า เติบโตเป็นดอกไม้ประดับอยู่ในแจกัน แต่สิ่งที่พ่อได้รับ เจ้ามันคือดอกไม้ริมทาง
จ้าพ่อ
ใครเดินไปก็เด็ด ใครเดินผ่านมาก็เด็ด ดอมดมเจ้าเท่าไหร่ ชื่นใจแล้วก็ทิ้ง สมใจเจ้าหรือยัง
พ่อจ๋า ฉันขอโทษนะจ๊ะพ่อ ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพ่อ
เจ้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่เจ้าทำอยู่ มันทำให้พ่อผิดหวังในตัวเจ้ามาก เพราะฉะนั้นแล้ว มาทางไหน กลับไปทางนั้น อย่าไม่พ่อเห็นหน้าไอ้
พ่อจ๋า อย่าไล่ฉันเลยนะจ๊ะพ่อ ฉันไม่มีที่ไปหรอกจ้ะจะให้ฉันไปไหนจ๊ะพ่อ ฉันขอโทษนะจ๊ะพ่อ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ
กลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจะไปสั่งสางกับเจ้าที่บ้าน
จ้ะพ่อ
ขอที่เจ้าฝ่าบาท ก่อนที่กระหม่อมฉันจะไป จะฝากอะไรไว้พระองค์ท่านคิดไว้สักหนึ่งอย่าง พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ อย่าคิดว่ากินเหล้าแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้ แล้วมีหนำซ้ำพระองค์ท่าน อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะพระเจ้า
มันหาว่าเราเมา ไม่ดูตาม้าตาเรือ ว่าเรานั้นนอนกับใคร ฉันเนี่ยรัก ชนทิชา เมื่อคืนยังนอนด้วยกันอยู่เลย แล้วจะไปคนอื่นได้อย่างไร ไม่รู้แหละ ทหารตรงนั้นเลยบอกชนทิชา ถ้าอีกเจ็ดวันเธอรักฉันไม่ได้ ฉันจะขึ้นชั้นที่เก้าและจะกระโดดลงมาตายให้ดู